นะคะครูปุ๊กก็จะนะคะพาเราฝึกพูดการพูดวางแผนนะคะจากหัวข้อใหม่ที่น้องๆเจอในห้องสอบนะคะเมื่อวันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ในช่วงปีนี้นะคะกุมภาที่ผ่านมานะคะก็เป็นโจทย์จากคำบอกเล่าของน้องๆที่เจอในห้องสอบนะคะซึ่งอย่างที่เราทราบเนี่ยโดยทั่วไปแล้วจดหมายเนี่ยจะได้หัวข้อเดียวกันทั่วเลยทั่วทั้งเยอรมันเลยนะคะแต่ว่าการพูดกับรูปภาพนะคะการพูดไม่ว่าจะเป็นรูปภาพแล้วก็การวางแผนเนี่ยแต่ละโรงเรียนหรือว่าแต่ละเมืองก็จะได้กันต่างกันออกไปนะคะ ดูนะคะเรามาดู Situation สถานการณ์นะคะเขาให้มา Sie möchten einen Musikkurs in einer Musikschule zusammen machen ก็คือพวกคุณสองคนนะคะว่าการพูดวางแผนเราจะต้องพูดกับคู่ของเรานะคะหรือบางครั้งเนี่ยถ้ามีนักเรียนน่ะเป็นจำนวนคี่อย่างเงี้ยนะคะก็จะได้พูด3คนนะคะไม่ว่าจะพูด2คนหรือ3คนเราก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะไม่ต้องกังวล พวกคุณสองคนเนี่ยต้องการที่จะนะคะไปสมัครเรียน คอร์สนะคะคอร์ส เรียนดนตรีเนี่ยนะคะที่โรงเรียนดนตรีแห่งหนึ่งด้วยกัน Aufgabe นะคะเขาสั่งให้เราทำอะไร Planen Sie gemeinsam was Sie tun wollen นะก็คือ คุณต้องวางแผนด้วยกันว่าคุณจะทำอะไรบ้าง Hier haben Sie einige Notizen นะคุณก็จะมีโน้ตนะคะหัวข้อให้พูดเนี่ยดังต่อไปนี้นะคะ ก็นะคะมีทั้งหมดนะคะ5 6 พุ้งนะคะโดยปกติแล้วจะมี5พุ้งแล้วก็พุ้งที่6เป็นจุดๆๆให้เราคิดเองนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ Welcher Musikkurs อันดับแรกเนี่ยจะเรียนดนตรีเรียนอะไรนะคะ Music Instrument นะคะ Music Instrument นะคะ Instrument ก็คือเครื่องเล่นดนตรีเนี่ยจะเล่นอะไร Gitarre oder Klavier นะคะ ในนั้นน้องเขาบอกว่านะคะมีเล่นกีตาร์หรือว่าเล่นเปียโนตรงนี้นะคะเราจะเลือกเล่นอย่างอื่นถ้าเราอยากเล่นนะคะเราสามารถเพราะว่าเขามีพุ้งจุดๆไว้ให้เนี่ยก็คือเราคิดเองได้นะคะว่าเราจะนะคะเล่นอะไรเราอยากเรียนคอร์สอะไรนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างว่าสมมุติว่านะคะเราอยากเรียนกีตาร์หรือว่า Klavier ดี แล้วก็วันนะคะเมื่อไหร่ wie oft นะเรียนเมื่อไหร่เรียนบ่อยแค่ไหน wie lange dauert นะคะเป็นระยะเวลาเนี่ยนานเท่าไหร่ wie hinkommen ถ้าเราเจอคำว่า wie hinkommen นะคะหรือเราเจอคำว่านะคะ womit นะคะนะหรือคำว่านะคะ wie hingehen เนี่ยนะคะให้เรารู้ว่าจะไปยังไงนะคะก็คือไปด้วยจะเดินไปจะ นั่งรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าจะนั่งรถเมล์นั่งรถไฟนะคะ Wie viel kostet ก็คือราคาหรือ price นะคะ ก็คือถามราคาเราจะต้องพูดนะคะถึงนะก็คือเอา Punkt ที่เขากำหนดให้เนี่ยนะคะมาพูดให้มันครบทีนี้เราก็รู้หลักการใช่ไหมคะนะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หลักการนะคะในการพูดวางแผนก็คือนะคะอันดับแรกจำได้ไหมคะให้เราเป็น R นะก็คือทักทายกันสั้นๆนะคะ Hello wie geht es dir นะ ดูนะคะ B อ่und dir Hello Hello wie geht es dir Mir geht es gut danke und dir นะ Mir geht es auch gut danke ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าอย่างที่บอกนะคะเนี่ยคู่ของเราถ้าสมมติเขาไม่มีเวลาไม่มีอารมณ์ที่จะมาทักทายกับเรานะคะเราก็ไม่ต้องไปเครียดนะคะไม่ต้องสนใจถ้าสมมติว่าเราฮัลโหลไปแล้วเขาตอบสั้นๆแล้วเขาจะชวนเราพูดเลยก็ไม่เป็นไรนะคะให้เราเป็น R เราขึ้นก่อนนะคะเราจะได้ควบคุมสถานการณ์ได้และเราก็จะได้คะแนนดีด้วยนะคะทีนี้ทักทายสั้นๆนะคะ หรือจะฮัลโหลเฉยๆนะคะจบเสร็จแล้วก็มาเข้าโจทย์นะคะจำได้ไหมนะคะการเข้าโจทย์นะคะคือโจทย์เนี่ยเขาจะมีวางไว้ตรงหน้าให้เราอ่านถูกไหมคะเราสามารถนะคะเปลี่ยนโจทย์นะคะอย่างที่ครูปูบอกว่านะที่สอนในคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็นะ weißt du was นะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะสิ่งที่เราจะต้องพูดเนาะ นะคะ weißt du was Sie möchten พวกคุณสองคนเปลี่ยนเป็น wir พวกเราสองคน wir möchten einen Musikkurs in einer Musikschule zusammen machen ดูนะคะ ตามด้วยประโยคนะคะประโยคสำคัญก็คือนะคะ ที่เราจะต้องนะคะเพราะว่าเราต้อง plan ถูกไหมคะ Kannst du mir bitte helfen นะ einen Plan zu machen เธอมาช่วยฉันวางแผนอะไรหน่อยได้ไหมนะคะก็คือชวนกันพูดนะคะเข้า Thema ว่าเขาต้องการให้เราทำอะไรและเราก็มาชวนเพื่อนของเรานะคะคู่ของเราเนี่ยวางแผนกัน B Ja ich helfe dir gern ดูนะคะB นะคะเดี๋ยวครูปูให้เปลี่ยนเป็นจะได้เห็นสีชัดๆเอาเป็น สีน้ำเงินก็ได้ สีเทาแล้วกันโอเค เดี๋ยวนะคะ B คือถ้าสมมติว่าเบเขาไม่ตอบนะคะเขาฟังไม่รู้เรื่องเขาอ่านโจทย์แล้วเขาไม่เข้าใจโจทย์เขาอาจจะเอออานะคะเราก็ไม่ต้องไปรอเขาเราก็ไปเข้าพุงนะคะเพื่อที่จะให้มันครบใช่ไหมคะ ดูนะคะ เดี๋ยวเอาพุงมานะคะทีละพุงเนี่ยจะได้นะคะเราจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งก็คือวิธีการอย่างที่ครูปูบอกนะคะให้เราเสนอไอเดียเนี่ยนะคะเป็นเสนอไอเดียและถามความคิดเห็นของคู่ของเราเนี่ยนะคะในแต่ละพุงจนครบ6พุงภายในเวลาไม่เกิน3นาทีนะคะถึงแม้เขาจะบอกว่าสอบเนี่ย6นาทีนะคะแต่ว่าเราไม่ต้องไปพูดถึง 6นาทีนะคะ3นาทีเนี่ยพอแล้ว ดูนะคะ Kannst du mir bitte helfen einen Plan zu machen คุณช่วยฉันวางแผนหน่อยได้ไหม Ja, ich helfe dir gern Welcher Musikkurs นะคะที่เราควรจะเรียน ดูเราก็เสนอไอเดียไปนะคะIch denke นะคะ หรือ ich glaube นะคะนะ wir การเสนอไอเดียนะคะ wir sollten คือพวกเรานะคะ zusammen เนี่ยพวกเราควรจะนะคะ นะ จะเรียนอะไรGitarre ใช่ไหมคะนะ Gitarre und นะคะKlavier นะคะ หรือนะคะKlavier ไม่มีตัว R โอเคนะคะ พุงพุงพุงถ้าสมมติเราจะใส่นะคะหรือจะเรียนนะคะ ไวโอลินนะคะ หรือจะเรียนไวโอลินก็ได้ถูกไหมคะแต่ว่านะเราเนี่ยนะ จะเรียนอะไรก็ได้นะคะ lernen นะคะ Ich denke wir sollten zusammen Gitarre und Klavier lernen นะเสร็จแล้วก็ดูนะคะ ถามความคิดเห็นเขานะคะWas denkst du แล้วก็นะ Hast du eine andere Idee นะเธอมีความคิดเห็นยังไงนะฉันคิดว่านะเราเรียนกีตาร์หรือไม่ก็เรียนเปียโนดีไหมเบดูนะคะสมมติว่าเบเนี่ยเขาก็นะสมมติเขาตอบว่า ich möchte auch นะคะKlavier นะ spielen หรือ lernen ดูนะคะ เราจะบอกว่าเราเรียน Klavier อย่างเดียวspielen ก็คือเรียนการเล่นนะคะ การเล่นเปียโน Sehr gut นะทีนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะ สมมุตินะคะ B เขาก็บอกแบบนี้หรือถ้าสมมติว่านะคะถ้าสมมติว่าคู่ของเราถ้าเขาพูดเก่งนะคะเขาอาจจะนะคะถามคำถามนะคะเป็นคำถามนำนะคะแต่ครูปูแนะนำว่านะคะเราไม่ต้องไปกังวลกับตรงคำถามนำนะคะยกตัวอย่างว่า Wann sollen wir Klavier lernen zum Beispiel นะคะ เพราะว่าถ้าเราไปกังวลกับการตั้งคำถามเนี่ยนอกจากเราจะตั้งคำถามยังไงให้ถูกแล้วนะคะเรายังจะต้องมาตอบคำถามเองถ้าเกิดคู่ของเราเขาไม่สามารถที่จะตอบได้นะคะ เราก็บอกไปว่านะคะ Ich glaube นะคะ หรือเราจะบอกว่านะคะ ดูนะ Ich schlage vor ตรงนี้ถ้าจะใส่นะคะ ฉันเสนอแนะว่านะคะ Wir sollten นะ am Samstag ดูนะคะ Samstag und อันนี้นะคะเขาถามว่าเมื่อไหร่ถูกไหมคะ und Sonntag นะ นะ Musik Instrument นะ lernen นะ ดูนะคะฉันคิดว่าเราควรจะเรียนนะ am Samstag und Sonntag นะก็คือเรียน2ครั้งนะคะ แล้วก็ถามความคิดเห็นเขานะคะ Was denkst du นะ Hast du eine andere Idee ดูนะคะ ดูนะเสร็จแล้วนะคะอันนี้นะอันนี้เราเป็น R ใช่ไหม แล้วทีนี้สมมติว่า B นะคะ เขาก็เห็นด้วยกับเราแล้วกันนะคะ Ich stimme dir zu นะ Ich denke es ist eine gute Idee นะฉันเห็นด้วยกับคุณนะ ฉันคิดว่านะก็คือเราเรียนกันวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะทีนี้เรามาดูนะคะ Wie oft นะคะบ่อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเราก็ลองเสนอไอเดียใช่ไหมคะนะเราจะเรียนกี่ครั้งนะคะIch denke นะคะ Ich denke wir sollten นะ กี่ครั้งดี2ครั้งพอเนาะ zweimal นะ in der Woche นะคะ ทีนี้นะคะ เรียน wie oft และก็นะ wie oft และกี่ชั่วโมงด้วยนะคะ ยังไม่ตอบ wie lange dauert นะ ก็คือเราจะเรียนเนี่ยนะ2ครั้งใน 1 สัปดาห์นะคะ แล้วเราเรียนกี่ชั่วโมงดีนะคะ Jeweils นะคะ zwei Stunden ดีไหมนะคะ Stunden อันนั้น student นะ Stunden นะคะ Stunden แล้วก็ lernen นะคะเราต้องไม่ลืมแบบนะคะ ก็คือเนี่ยฉันคิดว่าเราควรจะเรียนเนี่ย2ครั้งก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ถูกไหมคะ ใน 1 สัปดาห์เนี่ย และแต่ละครั้ง jeweils นะ zwei Stunden lernen นะคะ ก็แต่ละครั้งเราก็เรียนเนี่ย2ชั่วโมงนะคะ2ชั่วโมง Unterricht ก็คือ45บวก45ก็คือ1ชั่วโมงครึ่งก็คือ90นาที เราก็ตอบคำถามแล้วนะคะ เราก็ถามความคิดเห็นเพื่อนของเรานะคะ ดูนะคะ Was denkst du? Hast du eine andere Idee? B เขาก็นะคะ ก็เห็นด้วยนั่นแหละนะ Ich stimme dir zu. ถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ต้องแสดงความคิดเห็นนะคะ ฉันคิดว่าเรียนแค่1ชั่วโมงดีกว่าไหมนะคะ อันนี้แล้วแต่นะ แต่เราจะต้องมีไอเดียพูดนะคะ ให้มัน อยู่ในหัวเรา แล้วก็พูดได้เร็วที่สุด แล้วก็ให้ครบพุ้งเนี่ยนะคะ ในเวลาที่จำกัดนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็นะ เราควรจะเรียนไม่นาน ไม่ควรเรียนนานเกินเท่าไหร่ อันนี้นะคะ Wie lange dauert ก็จะเรียน2เดือน 3เดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราใช่ไหมคะ เราก็เสนอไปว่าดูนะคะ Ich denke นะคะ Ich denke ก็ wir sollten นะคะ nicht mehr als นะคะนะไม่เกินกี่เดือน nicht mehr als อันนี้แล้วแต่เรานะคะ sechs Monate นะคะ Musikkurs อ่าฮะ Musik Musika คาคูซิก Musikkurs นะคะมือกับปากไม่สัมพันธ์กันlernen ก็ถามความคิดเห็นเขา Was denkst du นะ ถ้าสมมติดูนะคะ ยกตัวอย่างนะ ถามความคิดเห็นนะ ฉันคิดว่าเราไม่ควรเรียนเกิน 6 เดือน สมมุติว่า Was denkst du? Hast du eine andere Idee? สมมุติว่า B ไม่เห็นด้วย B บอกว่า Ich stimme dir nicht zu Ich habe นะคะ keine Zeit zum Beispiel นะ แล้วก็เขาก็ต้องเสนอใช่ไหมคะว่านะ Ich denke wir sollten นะคะ nur 2 Monate นะคะ Musik นะคะ lernen นะสมมติเขาบอกว่าเขาแย้งมานะคะ แล้วเขาก็ถามความคิดเห็นเรานะคะ Was denkst du ทีนี้เราก็เห็นด้วยกับเขาไปเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเสนอไปว่านะคะ ขอให้เรามีไอเดียนั่นเองนะคะ ก็คือเอาคำที่เขากำหนดมาให้มาสร้างเป็นประโยคนะคะ เสนอไอเดีย และถามความคิดเห็นของเพื่อนใช่ไหมคะ เราควรเรียนเราเสนอไปว่าเราควรเรียน 6 เดือนนะ แต่เพื่อนแย้งมาว่าฉันไม่เห็นด้วยกับเธอ ฉันไม่มีเวลาหรอกนะ เราเรียนกันแค่ 2 เดือนพอ เธอคิดเห็นว่ายังไง ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปแย้งต่อไม่ ฉันจะเรียน 6 เดือนนะคะ เราก็ตอบว่า Ich stimme dir zu นะคะ Ich denke es ist eine gute Idee ฉันเห็นด้วยกับเธอนะ ถ้างั้นเราก็เรียนกันแค่ 2 เดือนนั่นแหละนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ไปเสียเวลาพูดในหัวข้อนั้นจนหมดเวลานะคะ เพราะเรายังเหลืออีก 2 หัวข้อถูกไหมคะ ที่เราจะต้องพูดถึง ดูนะคะ Nummer 5 เนี่ยเราจะไปยังไงนะคะ ครูปูแนะนำนะคะประโยคนี้นะคะครูปูเรียกว่าประโยคหากินนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับว่าไปยังไงนะคะ หรือ womit wo wir hingehen ให้เราพูดว่าเรามีรถยนต์คันใหญ่ทำไมถึงมีรถยนต์คันใหญ่ เพราะว่าเราจะได้รับเพื่อนไปได้หลายๆคนนั่นเองนะคะ R นะคะ Ich habe นะ ein großes Auto นะคะ großes Auto นะแล้วเราก็บอกไปว่าเธอน่ะสามารถที่จะไปกับฉันได้นะคะ Du kannst mit mir นะคะ zusammen fahren นะคะหรือถ้าสมมติว่าเราจะใส่ตรงนี้นะคะ Du kannst mit mir นะคะ แล้วก็จะเพิ่ม zur นะคะ Musikschule นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ในวงเล็บเนี่ย ถ้าเกิดเราลืมพูดไปข้ามไปก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ให้เขารู้ว่าเนี่ยเราจะขับรถไปที่โรงเรียนดนตรีนั่นแหละกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ถามความคิดเห็นของเขานะคะWas denkst du? Hast du eine andere Idee? ถ้าเขาจะบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเขาจะเดินไป อันนั้นก็ปล่อยให้เขานะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องมีไอเดียของเราแต่ว่าอันนี้นะคะ Ich stimme dir zu ฉันเห็นด้วยกับเธอ ก็ไปกับเธอนั่นแหละนะ ทีนี้นะคะสั้นๆไอ้ตัวที่แสดงความคิดเห็นเห็นด้วยเนี่ยนะคะเราสามารถเอามาไว้ตอบถ้าเวลาคู่เราเป็นคนถามได้ด้วยนะคะ ในทางกลับกัน ทีนี้ wie viel kostet นะคะ der Preis เวลาที่เราพูดแผนเนี่ยนะคะมันก็จะมีแบบยกตัวอย่างไปเรียนดนตรีคอร์สดนตรีเนี่ยไม่ควรราคาเกินเท่าไหร่แล้วก็ถ้าสมมติเป็นจัดงานเลี้ยงจัดงานปาร์ตี้ก็ไม่ควรเกินเท่าไหร่ ทีนี้นะคะ เราคิดว่านะเราจะราคาเนี่ยมันไม่ควรจะเกินเท่าไหร่ใช่ไหมคะนะ ดูนะคะก็เราเสนอไอเดียคือเราจะเสนอไปยังไงนะคะจะแพงจะถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ Ich denke นะคะ Der นะคะ Kurspreis นะคะราคาของคอร์สเนี่ยนะคะ sollte นะคะ nicht mehr als ดูนะคะไม่ควรจะเกินเท่าไหร่ดีอ่ะ56แล้วกันนะคะ56ยูโรเนาะ ยูโรนะคะยูโรนะคะนะ อันนี้นะคะ56ยูโรนะ pro อันนี้คือต่อ1ชั่วโมงนะคะ Unterricht นะคะ Unterrichtsstunden นะ ก็คือ1ชั่วโมงเรียนเนี่ยนะคะก็คือ45นาทีเนี่ยนะคะก็คือ ปกติเนี่ยก็คือเวลาสอนนะคะที่โรงเรียนน่ะทั่วไปเนี่ยนะคะอย่างยกตัวอย่างนะที่ครูสอนเนี่ยเขาก็จะเก็บนักเรียนเนี่ยนะคะ ประมาณจริงๆแล้ว60 63ยูโรด้วยซ้ำนะคะต่อ45นาทีเนาะ แล้วก็เราก็บอกไปนะคะ betragen นะคะ betragen ก็คือจำนวนเงินเนี่ยนะคะก็คือนะ Ich denke der Kurspreis sollte nicht mehr als 56 Euro pro Unterrichtsstunde เดี๋ยวนะคะไม่ควรเกิน56ยูโร ต่อนะคะต่อชั่วโมงเรียนก็คือ45 Minuten betragen เห็นไหมคะนะก็ถามอันนี้แล้วแต่นะคะถ้าสมมติว่าเพื่อนบอกว่ามันแพงไปก็ให้เขาเสนอไปนะคะว่าเขาควรจะเรียนราคาเท่าไหร่แต่ว่าให้เราเนี่ยมีไอเดียของเรานะคะ Was denkst du? Hast du eine andere Idee? ดูนะคะอันนี้สมมติว่า B เนี่ยเขาก็บอกว่า Ich stimme dir zu นะ Ich denke นะ Es ist eine gute Idee นะทีนี้มีนะคะมีบางคนถามว่าไอ้ ich stimme dir zu เนี่ยเราสามารถจะพูดอย่างอื่นได้ไหมดูนะคะ ถ้าเราเห็นด้วยใช่ไหมคะนะเราบอกว่า ich stimme dir zu หรือนะคะอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถที่จะพูดได้นะคะ ich bin นะคะ einverstanden นะคะนะอันนี้ก็แปลว่าฉันเนี่ยเห็นด้วยกับคุณเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่เห็นด้วยนะคะ ก็เติมคำว่า nicht นะคะเข้าไปถ้าสมมติว่าในกรณีที่คุณไม่เห็นด้วยนะคะ เช่นเดียวกันนะถ้าสมมติตรงนี้ก็คือใส่ nicht นะเข้าไปตรงข้างหน้านะคะตรงนี้ไม่มีหานะ nicht einverstanden หรือถ้าสมมติว่าไม่เห็นด้วย ich stimme dir nicht zu นะดูนะคะอันนี้นะคะถ้าสมมติว่ากรณีเห็นด้วยนะคะทีนี้นะคะพอสมมติว่าเราได้ตรงนี้ich bin einverstanden นะแล้วเราก็นะคะจริงๆเนี่ยตอนจบ plan เนี่ยนะคะเราไม่ได้พูดถึงตรงนี้หรอกนะคะ ก็คือถ้าเราพูดได้ดีแล้วเนี่ยกรรมการเขาก็จะให้เราเนี่ยนะคะบอกว่าหยุดแล้วนะคะ แล้วก็ได้คะแนนเต็มไปแล้วดูนะคะ เราบอกว่าฉันเห็นด้วยกับเธอนะich denke นะคะ wir haben einen ดูนะคะ guten Plan เห็นไหมคะฉันคิดว่านะเราเนี่ยมีการวางแผนที่ดีนะคะ อย่างที่บอกเนี่ยการพูดวางแผนยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เราจะเสนอไปยังไงก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็นะคะเดี๋ยวนะ wir นะคะ machen นะคะ das so นะเราทำตามนี้แหละนะ คือฉันคิดว่านะB นะคะ ich bin einverstanden ich denke wir haben einen guten Plan wir machen das so เราทำตามนั้นกันเถอะนะคะ และหลังจากนั้นก็ชูดไปนะคะ แต่จริงๆ อย่างที่ครูปูบอกนะคะ ถ้าเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะเข้าโจทย์ได้ถูกต้องแล้วนะคะ และก็นะคะพูดครบทุกพุ้งนะคะ โดยการเสนอไอเดียแล้วก็ถามความคิดเห็นเพื่อนเนี่ยนะคะไปด้วยนะคะ แล้วก็นะคะภายในเวลาที่กำหนดนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ห้ามไปรอเพื่อน ถ้าเพื่อนเออเอออาอาสมมุติเราถามว่า denkst du hast du eine andere Idee เพื่อนก็เอออาเอออาเรานับ1ถึง3ในใจนะคะ1 2 3ไม่รอแล้วฉันไปพุ้งต่อไป เพื่อที่เราจะพูดให้มันได้ครบทุกพุ้งนะคะ ในเวลาที่กำหนดแค่นี้นะคะ เราก็ได้คะแนนดีมากๆ หรือคะแนนเต็มแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ